ชุมชนคุณธรรมต้นแบบวัดท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นชุมชนแห่งธรรมะ ที่โอบล้อมด้วยขุนเขา มีเสน่ห์ทางวัฒนธรรมและชาติพันธุ์ที่หลากหลาย พลังบวร บ้าน วัด โรงเรียนเข้มแข็ง เด็กมอญ ม้ง พม่ากะเหรี่ยง ได้รับการสืบทอดการละเล่นตามประเพณีด้วยความภูมิใจ ชาวบ้านมีวัดท่าขนุนเป็นศูนย์รวมจิตใจ ที่เน้นการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ใครที่มาเที่ยวที่นี่นะครับต้องเริ่มต้นด้วยการสักการะ พระทอง พระเงิน พระนาค จากนั้นก็ไปเดินขึ้นบันได 1,173 ขั้น เพื่อสักการะรอยพระพุทธบาทและชมวิวสวยๆของทองผาภูมิกันครับ ใกล้ๆกันนั้นก็มีสะพานแขวนหลวงปู่สายที่สร้างไว้เพื่อให้ญาติโยมข้ามแม่น้ำมาทำบุญที่วัด นอกจากวัดเราก็มาเยี่ยมชมสวนเกษตรผสมผสาน ซึ่งปลูกเงาะทองผาภูมิที่แสนอร่อย และขึ้นชื่อระดับประเทศ อย่าลืมแวะมาชิมกันให้ได้นะครับ